อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับหมดแรงครับ สีเหลืองนะฮะสีเหลืองอ่ามีวิ่งมานะครับไป อุ้มน้องแล้วก็พาเข้ามาเต็นท์ ปฐมพยาบาลหน่อยครับ อ่าได้เลย เข้าเส้นชัยสีไหนครับเมื่อกี้ครับสีพัฒนชนนะ สี สีม่วงสีม่วงครับสีม่วงครับ สีม่วงสีม่วงสีม่วงเป็นนอนอยู่ ผมไม่ของหันสีม่วงสักหน่อยได้เลย
บ่เคยของสีเหลืองคือกัน
มาอีกแล้วครับโอ้ยสีม่วง โอ้ยเรียนเหรียญไปกับของไปแล้ว สีเขียวน้ำแล้วครับสีเขียวไปแล้วรอบสองครับรอบสองโอ้ โอ้ โอ้ คือกี่รอบเลยโอ้มีสองรอบโอ้ยสีเขียวเจ้ากระเย็นบาปมูพวดหาตัวมูก็มาเป็นรองชนะเลย โอ้ยสีม่วงกัดขายเจ้าของ และเป็นสีเขียวเข้าเส้นชัย
เดี๋ยวแล้วก็ เหลืองชมพู
และตามด้วยม่วงฮะ
ตอนนี้กองเชียร์เราก็เห็นสีม่วงแล้ว
นักเรียนครับนักเรียนนี่ต้องนั่งลงให้ครูได้เห็นด้วยนะครับไม่ใช่ดูแค่พวกหนูนะคุณครูก็ดูด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าไม่นั่งนะครับ ก็ตามกติกา จริงๆนะครับ <laughs> ติดลบหนึ่งร้อยเรียบร้อยครับผมสั่งคะแนนแต่ละสีนะฮะ
ครับออกตัวมาแล้ว
สัญญาณออกมาแล้วออกตัวมาแล้วยังไงครับสีเขียวและสีม่วง
สีม่วงกับสี
จับเรือนี้ก่อนนะลูกสองรอบนะฮะสองรอบ
เออ
ไปแล้วไปแล้วรอบที่สองจำได้จำอย่างเดียว มาแล้วครับ จะเข้ารอบที่สองแล้ววนกลับคืนมาแล้วครับและยังไงครับสีม่วงนำมาแล้วเอาสีเขียวไปไหน
สีม่วงสีเขียวเอาเอา
สีเขียวนำมาแล้วครับเอายังไงสีม่วงก็จะแซง
ม่วงสีเขียว
สีม่วงก็จะแไปแทงฮึบฮึบหันใจดีหันใจดีไม่ไหวเร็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 ว เอาสีเหลืองแซงกันนะสีเหลืองแซงแล้วนะ สีเหลืองแซงและเข้าเส้นชัย
ยอด
สีเขียวอีกแล้วครับ สีเขียวอีกแล้ว สีเขียวที่ได้เท่าไหร่ครับ
เล่นเก่งทุกคนครับผม
เหลือสีชมพูครับสีชมพูส่งตัวแทนมาด้วยนะฮะ วันนี้มาครบทั้งสี่นะครับ
ประชาสัมพันธ์ไปถึงคุณครูสีชมพูหนึ่งคนนะคะตอนนี้มีทีมตามด้วยทีมงานสามสีนะคะ เป็นสีของท่าน
ครับสีชมพูนะครับคุณครูครับ
ค่ะคุณครูกิติศักดิ์เชิญครับ ต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งขัน จากในค่ะสีชมพู สิบแปด ปีชายนะครับ สองร้อย เมตร คุณครูกิติศักดิ์บอกว่าถ้าสีชมพูเข้าเส้นชัยนะครับจะมีอัดฉีด
สองหมื่นกีบครับผม โอ้สีเหลืองกับสีชมพูโอ้สีเหลืองกับสีชมพูเนี่ยทำไม เงียบจังเลยขอเสียงสีชมพูหน่อย กินลูกหวีที่ดีครับกินลูกหวีที่ดีสีชมพูสุดยอด เราเช็คสีชมพูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเอาเช็คสีเหลืองนะฮะขอเสียงสีเหลืองอีกรอบครับ โอ้แข็งแรงกันได้ดีแต่สองทีเนี่ยแรงยกแรงดี แรงดีมาก แล้วก็ ดีนะ เราจะ ก็ ก็จะมีเมฆบัง ก็เป็นอย่างนี้นะฮะไปจนตลอดจนถึงค่ำนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะให้คุณครูภัทรพลไปปักตะไคร้นะครับ
ตกแห้งก็เก่ากับที่นี่
ปักได้บ่ครูภัทรพลปักได้บ่ปักได้
ปักได้ปักได้
ปักได้นะฮะ อีกสักหน่อยก็แซ่บครับ
ได้ไง
เขาบอกว่าอยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนนะ เกิดเป็นคนต้องสู้ครับเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจให้กับทุกสีนะครับ
สู้
สู้
ตอนนี้ก็ ร นะครับ รอทีมนักกีฬา ในรุ่นอายุสิบปีครับเป็นแค่เป็นครับในรุ่น สิบปี กับติดตาม รุ่นอายุสิบแปดปีชาย นะครับ ต่อไปก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬาที่ อุปกรณ์นะครับ ขวดน้ำให้ไปนะครับ